ผงปฐมังเสริมพลังด้านอยู่ยงคงกระพัน ผงใบลานเผาได้แก่ผงเถ้าถ่านของใบลานที่ใช้จารึกอักขระเลขยันต์และสูตรต่างๆ ซึ่งท่านเจ้าพระคุณสมเด็จได้จารสูตรพุทธาคม และอักขระเลขยันต์ต่างๆ ลงในใบลาน จากนั้นจึงนำมาเผาไฟและเก็บรวบรวมผงใบลานเผาเหล่านั้น เพื่อนำมาสร้างพระสมเด็จ ดังนั้นจึงจัดว่าผงใบลานเผาเป็นอิทธิวัสดุโดยตรง เช่นเดียวกันกับผงวิเศษ 5 ประการ นอกจากนี้ผงใบลานเผายังช่วยให้เนื้อเกิดความซึ้งอีกด้วย ปูนเปลือกหอย ถือเป็นมวลสารหลักในการสร้างพระสมเด็จ โดยสมเด็จโตใช้ปูนจากเปลือกหอยทะเลที่ผ่านการเผาและบดละเอียด ซึ่งเชื่อกันว่ามีคุณสมบัติพิเศษ ในการทำให้เนื้อพระมีความแกร่งคงทน และสามารถเก็บรักษาได้เป็นระยะเวลานานหลายร้อยปี เกสรดอกไม้บูชาพระ เช่นดอกบัวหลวง ดอกพิกุล และดอกไม้ที่ใช้บูชาพระในพระอุโบ